จริงๆก็ถือว่าถูกต้องนะ ดี ถือว่าดีมากครับ อ่ะ เท่าที่อ่านดูก็นั่นแหละครับ คือแยกเป็นสองประเด็นนะ ประเด็นแรกเนี่ยคือเวลาที่เราฝึกสมาธิหรือตั้งอยู่ในปัจจุบันเนี่ย การที่เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันนะ มันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้น คือเรามีสติรู้ตัวแล้วกัน สติรู้ตัวเวลาเรามีอยู่กับตัว อยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันเนี่ย อารมณ์ต่างๆที่มันเคยเข้ามากระทบเนี่ย มันจะไม่ได้เยอะเท่าเดิม และถึงมาก็ไม่ได้รุนแรงเท่าเดิม อันนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ของการฝึกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเราฝึกให้ตัวเองมีอุปนิสัยของการที่เรามี มีการแบบว่าฝึกตนให้เป็นคนที่มีสติแล้วกัน จากเดิมที่คิดฟุ้งซ่านคิดกังวลคิดวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเนี่ย โดยที่ไม่เคยรู้เท่าทันเลย การมีสติมันก็จะช่วยให้สิ่งเหล่านี้มันเบาบางลง เอ่อ พระอาจารย์ต้นท่านเคยบอกเนี่ยว่าจิตเนี่ยแค่ไม่คิดเรื่องอกุศลน่ะ ก็เป็นอกุศ ก็เป็นกุศลแล้ว คือนั่นหมายความว่าการที่เราแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านน่ะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องที่เป็นอกุศลน่ะ นั่นคือจิตที่ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เป็นกุศลแล้ว และกุศลนั่นก็สามารถกล่าวรวมได้ถึงการที่เราไม่คิดด้วย ก็ ก็ถือว่าเป็น เป็นได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้วงจรความคิดเนี่ย ปัญหาเนี่ย ไอ้ความคิดมันไม่ได้เป็นปัญหานะ แต่ความคิดที่มันไม่ถูกรู้นั่นแหละที่เป็นปัญหา คือเราไม่รู้ว่าความคิดนี้มันไม่ใช่เรา ความคิดนี้มันอะไรยังไงอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับมัน ว่าอย่างนั้นเถอะ พอไม่รู้เนี่ย มันก็เกิดที่เขาเรียกว่าอะไร พายุอารมณ์ใช่ไหม เวลาที่เราคิดเรื่องอะไรสักเรื่องนึงอ่ะ มันจะขยาย มันจะขยายเป็นแบบใหญ่จนไม่น่าเชื่อ กับเรื่องบางเรื่องที่ ณ จุดเริ่มต้นมันอาจจะนิดเดียวนะ แต่ว่าพอเราคิดไม่หยุดอ่ะ ถึงรู้ เรารู้ตัวอีกทีมันใหญ่มากแล้ว แล้วเราก็มองกลับมาดูอีกทีอ่ะ แม้เรากลับมาดูในตอนที่มันแบบขยายใหญ่แล้วนะ เราไม่สามารถจัดการกับมันได้แล้วนะ อันนี้คือเรื่องจริง คือเจอกับตัวมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราคิดแบบอยู่วนๆนานๆ คิดกังวลจนกลายเป็นความเครียดแล้วอะ ยากมากนะ ที่จะตัดออกตอนนั้นอะ คือมันแบบมันเหมือนแบบพายุอะ ที่เขาเรียกว่าพายุ คือมันเป็นเรื่องจริง คือความกังวลพอมันได้ก่อตัวเป็นพายุแล้วอะ มันยากมากๆที่จะดับ วิธีการที่ผมใช้กับตัวเองนะ คือผมใช้วิธีแบบเปลี่ยนกายภาพเลย เปลี่ยนกายภาพง่ายสุด เวลาที่แบบเขาเรียกว่าโฟลว์ตกแล้วนะ คือแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบนั่งสมาธิก็ฟุ้ง ทำอะไรก็ยาก ผมไปอาบน้ำก็ได้ อาบน้ำ ไปแช่น้ำเย็นบ้าง ไปแบบออกกำลังกายบ้าง ไปกินอะไรอร่อยๆบ้าง คือทำให้จิตอะมันถูกแบบโฟกัส อันนี้คือเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจแล้วถูกต้อง แต่ถามว่าบางครั้งมันก็มีประโยชน์ มันเกิดจากการที่เราแบบเรารู้เท่าทันตัวเองเนอะ เรารู้ทางหนีทีไล่ของตัวเองอะ เรารู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆแบบเราเครียดมากๆเนอะ อย่างผมอย่างเงี้ย ผมให้ผมมานั่งแบบ เอ่อ นั่งสมาธิไม่อยู่ อืม บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน ก็เลยต้องมีตัวช่วยนะ บางทีแบบการที่แบบได้ไปกินอะไรอร่อยๆ ให้จิตใจเบิกบาน บางทีมันหายเลยนะ แล้วเราก็ค่อยกลับมาเคลียร์ตัวเองตอนนั้น นี่แหละเขาเรียกว่ามันเป็นการที่ เราเท่าทันตัวเองแล้วกัน เรารู้จักตัวเองดี เราเลยรู้วิธีที่เราจะจัดการกับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ ทีนี้ประเด็นแรกนะที่เราคุยกันเรื่อง เอ่อ สิ่งที่มากระทบนะ สิ่งที่มากระทบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่ถูกรู้ อันนี้ลำบาก ดังนั้นการทักอารมณ์เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดี ที่บอกอยู่ตลอดเลยว่าการทักอารมณ์ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก ให้รู้ว่า มันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับจิตอะ มา มากระทบจิต มันมาปรุงแต่งจิต มันมาเกิดขึ้นกับจิต หน้าที่ของเราคือเราก็แค่ต้องทักอารมณ์ว่า อะไรเข้ามา ความคิดใช่ไหม เราเป็นความคิดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็บอกว่านี่คือความคิด ความคิดกำลังเกิดขึ้นกับจิต จิตกำลังเกิดความคิด ความคิดกำลังปรุงแต่งจิต จิตกำลังถูกความคิดปรุงแต่ง แค่นี้เอง คือโดยสภาวะเนี่ย จิตนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ความรู้กับจิต จะมีธรรมชาติอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเป็นธรรมชาติของมันเลยนะ ถ้าใครลองทำจะรู้เลยว่า จิตอ่ะ มันจะคลายตัวออกจากสิ่งที่กำลังจะเข้าไปยึด อันนี้คือสัจจะนะ ใครอยากจะลองไปทำไปทำดูได้ แล้วเป็นแบบนี้ทุกคน หลายๆคนแบบงงอ่ะ เฮ้ย ฟังตอนแรกว่ามันเป็นไปได้หรอ แค่เราทักอารมณ์เนี่ยนะ อารมณ์มันหายหรอ เรื่องจริงครับ ลองไปทำดูก็ได้ เออ แล้วก็ใช้ได้มากับทุกหลายหลายๆคนนะ มีตัวอย่างมีอะไรกันทั้งหมด ดังนั้น หน้าที่ของเราเพียงแค่ดึงสติให้กลับมา ให้จิตได้มีสติอ่ะ จิตจะกลับมาอยู่ในสภาวะของการระลึกรู้ แทนที่จะไปยึด ก็เปลี่ยนมาเป็นรู้แทน พอรู้เสร็จปุ๊บ มันก็จะคลายตัวออก เพราะจิตไม่มีอะไรมาก จิตมีรู้กับไม่รู้นะ จำไว้จิตอ่ะ ไม่ จิตไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนะ ไม่รู้จักความดีความไม่ดี อะไรที่เป็นกุศลอกุศลจิตไม่รู้ จิตเหมือนผ้าขาวอ่ะ เหมือนเด็กอ่ะ เจออะไรมาก็ซึมซับ ถูกไหม ดังนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องให้ความรู้กับจิต พอจิตมีความรู้ว่า อ๋อ มันมีสิ่งมาปรุงแต่ง มันมีสิ่งที่ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน และไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวตนของ ของเราเนี่ย มันโผล่ขึ้นมา เพราะความคิดเราอย่าลืมว่ามันไม่ใช่เรา ความคิดจะเป็นเราได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่มันเกิดเอง มันเป็นอนัตตา มันอยู่เหนือการควบคุมของเรา ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของเราที่เราจะไปกำหนดได้ว่า เฮ้ย ความคิดดับ ความคิดห้ามเกิด มีใครทำได้ไหม ไม่มีถูกไหม ดังนั้นถามว่าพอเราไม่สามารถปฏิเสธสิ่งนี้ได้ เราจะจัดการกับเขายังไง นะ พระสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าทุกข์ต้องกำหนดรู้ เราเลยต้องมาทักอารมณ์ไงด้วยการทำให้จิตได้รู้ว่ามันมีความคิดที่เป็นทุกข์มาปรากฏขึ้น เมื่อรู้ปุ๊บทักอารมณ์ไปเนี่ย จิต ที่หลงอยู่ในอวิชชาที่ที่ผ่านมาในอดีตตั้งนมตั้งนานไม่เคยรู้เลยจะได้รู้พอรู้ปุ๊บจิตก็จะคลายตัวออก เนี่ยพอจิตคลายตัวออกมาปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอ้าว สิ่งนี้ไม่ใช่เรา แล้ว ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราคือมันมันมันไม่ใช่เราอะความคิดมันเป็นสังขารสังขารขันธ์นะมันเป็นระบบที่อยู่ในธรรมชาติในระบบของขันธ์ที่ ปรากฏในชีวิตของเราแต่เราไม่รู้นั่นเองพอเรารู้แล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค เราจะทำได้เพียงแค่กำหนดรู้คือรับรู้ว่ามันมีสิ่งนี้แล้วสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นคือพอเราบอกจิตอะ จิตเขาก็จะรู้แล้วมันจะมีธรรมชาติก็คือว่าจะเปลี่ยนจากความไม่รู้เป็นความรู้ พอรู้เสร็จปุ๊บ จิตจะถอนออกมาจากความเป็นอุปทานคือไม่ยึด แล้วก็จะหลุดจากอารมณ์นั้น คืออารมณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นง่ายๆ เอ้ยหมายถึงว่ามีผลกระทบน้อยอ่ะก็จะดับแต่อารมณ์อะไรที่มีผลกระทบเยอะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะดับดังนั้นเราต้องอดทนและเฝ้าดูอารมณ์นี้โดยการทักอารมณ์แล้วก็ทักไปเรื่อยๆทักไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดับ เพราะสุดท้ายมันต้องดับ เพราะการเกิดขึ้น การการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นสัจธรรมไม่มีสิ่งไหนนะเกิดขึ้นแล้วไม่ดับ ยังไงก็ต้องดับ นะครับแต่ถ้าเราไม่เห็นมันจะ มันจะไม่ดับเพราะอะไรเพราะเราไปก่อความทุกข์เพิ่มจากทุกข์ที่มันมีอยู่ นั่นคือการใช้ความอยากในทุกข์เดิมมันเป็นการสร้างทุกข์เพิ่มละ นะครับ แบบนั้นก็จะเป็นปัญหาขึ้นมา เรื่องที่สองในเรื่องของการการที่เราเวลาเราเจอทุกข์เนอะนอกเหนือจากการทักอารมณ์เนี่ยหน้าที่ของเราเนอะเราควรจะปฏิบัติตามสัจจะตามความเป็นจริงว่าทุกข์เกิดกำหนดรู้ถูกไหมและที่สำคัญสิ่งที่เราสามารถละได้ไม่ใช่ความทุกข์ ลำพังความทุกข์เข้ามาความคิดเข้ามาเนี่ยหรือแล้วเป็นทุกข์อ่ะเราไม่สามารถดับทุกข์ได้นะ หน้าที่ของเราคือเราแค่ดูทุกข์เพราะทุกข์โดยสัจจะมันเกิดแล้วมันต้องดับเพราะมันมีทุกขสัจจะมีสมุทัยสัจจะแล้วก็มีนิโรธสัจจะก็คือว่ามันมีการเกิดมันมีเหตุของการเกิดแล้วมันมีการดับไปหลังจากที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นพอสิ่งนี้เป็นสัจธรรมอ่ะ มันไม่ใช่ความจำเป็นของเราที่เราจะต้องไปปฏิบัติต่อความทุกข์ด้วยการหลีกหนีมันหลบหนีมันปฏิเสธมันหรือใช้ความอยากที่จะไม่อยากให้มันเกิดเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะการทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราปฏิบัติต่อทุกข์แบบผิดๆแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เคยมีเอ่อไม่เคยมี ความเห็นถูกในการปฏิบัติต่อทุกข์แล้วกันเราเลยไม่เคยเข้าใจทุกข์และหลุดออกจากความทุกข์ได้สักทีไง เพราะ ถ้าเราแค่รู้ทุกข์นะมันง่ายกว่าการที่ปฏิเสธทุกข์ด้วยซ้ำถูกไหมทุกข์มายอมรับเลย ว่ามันเป็นทุกข์ พอเรายอมรับว่าเป็นทุกข์เสร็จปุ๊บไอ้ความอยากที่จะกระทำมันจะไม่เกิด เราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีความอยากยกตัวอย่างเช่นมีคนด่าเราถูกไหมมันเป็นทุกข์ถูกไหมเราจะมีความอยากด่ากลับเพราะเราทำไมเราถึงอยากด่ากลับรู้ไหมเพราะมันเป็นความทุกข์ถูกไหม ถ้าเขาด่าเราแล้วเราไม่ทุกข์เราจะไม่ด่ากลับอันนี้เรื่องจริงถูกไหมถ้าเขาว่าเราเสร็จแล้วเราไม่รู้สึกอะไรอ่ะเราจะไม่ตอบกลับเขา แต่เพราะเราทุกข์ต่างหาก เราเลยพยายามจะปลดปล่อยความทุกข์ตรงเนี้ย พยายามจะปฏิเสธ พยายามจะไม่ยอมรับ พยายามจะเปลี่ยนแปลงความทุกข์นี้ให้เป็นอื่นอะ ด้วยการด่ากลับ เพราะจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกข์เบาบางลง แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ เวลาเราด่ากลับเนี่ย เราไม่ได้ทุกข์น้อยลงนะ ถูกไหม บางทีความทุกข์มากขึ้น บางทีไฟร้อนขึ้น บางทีทุกสิ่งทุกอย่างมันยิ่ง มันยิ่ง เอ่อ ทำให้เหตุการณ์มันบานปลายอ่ะ อ่า ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถละได้คือเราละที่ความอยาก อยากที่ว่านี่คือสมุทัยอีกความหมายหนึ่งนอกจากคำว่าเหตุของการเกิดทุกข์คือการเกิดร่วม เกิดร่วมหมายถึงว่าทุกข์กับสมุทัยเนี่ยเกิดพร้อมกัน พอมีทุกข์ย่อมมีสมุทัย สมุทัยที่แปลว่าเกิดร่วมคือความอยาก ความอยากจะมาพร้อมกับความทุกข์เสมอ ทุกครั้งที่เราทุกข์เราจะมีความอยาก ดังนั้นทุกข์ให้รู้ ความอยากที่จะกระทำต่อความทุกข์ให้ละ นั่นคือสมุทัย เป็นของควรละ ละด้วยการอะไร บางคนบอกเฮ้ยละด้วยการด่ามันกลับ ไม่อยากทุกข์ ด้วยการด่ากลับอย่างเงี้ย เราก็ด่ากลับเลย เราจะได้ไม่ต้อง ไม่ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ถูกไหม ซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่ เราละด้วยการรู้ คือละด้วยการรู้เป็นยังไง เรารู้ว่าเราอยากด่าแหละ แต่เราดูไป เราใช้สติเนี่ยในการเฝ้าดูตัวเองไปว่า ปากขยับ อยากจะขยับแค่ไหนดูไป มันจะร้อนธาตุไฟจะทำงาน มันจะทรมาน ลมหายใจจะแผ่วเบาจะถี่ อะไรอย่างเงี้ย ดูไป เพราะว่าความทุกข์ เอ่อ ความทุกข์ดับไม่ได้ แต่ความอยากในการที่จะกระทำต่อความทุกข์นั้นเราสามารถละได้ จริงไหม อ่ะผมถามทุกคน เวลาเราทุกข์อ่ะเราโกรธอ่ะ แล้วเราเลือกที่จะไม่ด่า เราทำได้ไหม เราทำได้ เพราะความอยากตรงเนี้ย ไอ้การที่จะปฏิ ไอ้การที่จะกระทำต่อ ต่อสิ่งเนี้ย เราเป็นผู้เลือกได้ แต่เราจะไม่ได้ทำแบบกดข่ม ถูกไหม คืออยากด่า แต่ด่าไม่ได้เคยเป็นไหม มันคือการกดข่ม มันคือการที่เราไม่ได้มองเห็นต้นเหตุด้วยความเป็นจริง ถ้าเรามองเห็นต้นเหตุจากความเป็นจริง เราจะรู้ว่าเราแค่เฝ้าดู เฝ้าดูไม่ใช่ไปดูไปคิดไปอะไรนะ ดูตัวเอง ดูจนอารมณ์ตรงนี้มัน ไอความอยากตรงเนี้ยมันค่อยๆลดระดับลงจนมันดับไป ตามสัจจะนะ ไม่ว่าจะเป็นความอยากก็ดี ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ก็ดี เมื่อเราเฝ้าดูโดยที่ไม่ได้กระทำสิ่งใดๆตอบด้วยความอยาก นั่นคือกายกรรม มโนกรรม วจีกรรม ถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นการคิดไม่ดีเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นการพูดไม่ดีเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ ทำไม่ดีเอ่ย เราเฝ้าดูตัวเอง ใช้สติในการดู แรกๆมันจะยาก ทำไปเรื่อยๆ พอเคยชินปุ๊บ หลายๆครั้งมันเกิดแล้วมันดับเลย เนี่ยถึงบอกว่าในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนน่ะคือ อริยสัจสี่เนี่ยคือความจริงอันประเสริฐจริงๆคือตามหลักสัจจะเลยนะครับมันมีเกิดทุกข์มันมีเหตุเกิดทุกข์และมันมีการดับไปของทุกข์ เพราะฉะนั้นนิโรธสัจจะนี่คือสัจจะเราต้องทำให้ให้รู้แจ้งเลยว่าจิตเนี่ยให้เห็นเลยว่าสิ่งเนี่ยทุกข์เกิดแล้วต้องดับไม่ต้องไปกลัว ยอมรับไปเลยหมดเหตุและปัจจัยมันจะดับ นะครับแต่ที่ไม่ดับเพราะเราปฏิบัติต่อทุกข์แบบผิดๆ